ต่อไปนะคะไปดูข้อที่ 11 ได้เลยค่ะ ข้อที่ 11 เราก็ใส่วงเล็บไว้เลยค่ะ วงเล็บไว้เลย ก็เหมือนเดิมเช็คพจน์หน้าก่อนนะคะนี่ 5x กำลัง2ก็มีตัวไหนบ้างก็มี x กับ 5x นะคะ แยก x กับ 5x แบบนี้ เนาะต่อไปนะคะ ไปดูด้านหลังก็คือนี่คูณกันได้ลบ1ก็มีกรณีเดียวนั่นก็คือ1กับลบ1นะคะก็ลองไปเลย บวก1กับลบ1มีบวก1กับลบ1นะคะแล้วก็ ลองเช็คดูทีนี้ว่า พจน์กลางเนี่ยมันจะได้ 4x ไหมแล้วก็ดูใกล้คูณใกล้อันนี้1คูณกับ 5x ก็เป็น 5x ส่วน x คูณกับลบ x ก็เป็นลบ x ก็จะเห็นว่า 5x เนี่ยบวกกับลบ x ก็เท่ากับ 4x ดังนั้นใช้ได้เลยค่ะ ก็ตอบเลยตอบ x บวก1คูณกับ 5x ลบ1นั่นเองนะคะ ต่อไปไปดูข้อที่ 12 ได้เลยค่ะ ขอลบนะคะ ข้อที่ 12 ก็ใส่วงเล็บไว้เลยใส่วงเล็บไว้เลย ก็ดูพจน์แรกก่อนนะคะก็คือ 12a กำลัง2ก็อะไรที่คูณกันได้ 12a บ้างเราก็แยกออกเป็น มีตั้งแต่ a คูณกับ 12a ใช่ไหมคะก็เป็น 2a คูณกับ 6a แล้วก็เป็น 3a คูณกับ 4a แบบนี้ ก็เลือกใช้สักตัวนะคะสักคู่นะ สักคู่ว่าเราจะใช้คู่ไหนครูใช้คู่สุดท้ายแล้วกัน3กับ4ส่วนมาก 3a บวกกับ 4a เนาะ อ่ะลองเอาคู่นี้ทีนี้ ลองไปดูตัวด้านหลังก็คืออะไรที่คูณกันได้ลบ35เริ่มเยอะแล้วนะคะก็มี ตั้งแต่1กับลบ35ถูกไหมคูณกันเป็นลบใช่ไหมต้องเป็นจำนวนที่ต่างกันก็มี1กับลบ35มีอะไรอีกคะมี5ใช่ไหมคะ5คูณกับลบ7อย่างเงี้ย5 7 35มีอะไรที่คูณกันได้35อีกก็มีแค่2ตัวไหม ทีนี้ถ้ามันไม่ได้เราก็ลองสลับตำแหน่งดูอาจจะเป็นลบ1กับ35หรือลบ5กับ7อย่างนี้นะคะอ่ะครูขอเลือกใช้ตัวนี้ก่อน5กับลบ7ก่อน บวก5กับลบ7ก่อน ก็ลองเช็คพจน์กลางดูนะคะว่าได้ลบ a ไหมโดยการเอาใกล้คูณใกล้5คูณกับ 4a ก็เป็น 20a นะคะแล้วก็ไกลคูณไกลก็คือ 3a คูณกับลบ7ก็คือเป็นลบ 21a ตรงเลยนะคะลบ 21a นะคะบวกกับ 20a นะคะก็เท่ากับลบ a พอดีนะคะดังนั้นใช้ได้เลยสำหรับข้อที่12นะคะ โอเคเนาะสำหรับข้อที่12ต่อไปนะคะก็จะเป็นข้อที่13 14 15นะคะไปติดตามได้เลยค่ะ ก็เหมือนเดิมเขียนวงเล็บไว้เลยนะคะ2วงแบบนี้ไปดูตัวหน้านะคะก็คือ 16y กำลัง2นะคะก็ดู 2 พจน์นะคะที่คูณกันได้ 16 นะคะ 16y กำลัง2ก็มีอะไรบ้างแล้วก็เช็คดูตั้งแต่ y นะคะคูณกับ 16y หรือ 2y คูณกับ 8y นะคะ 2y หรือ 2y คูณกับ 8y มีอะไรอีก 4y คูณกับ 4y นะคะเหมือนเดิมนะครูใช้ตัวสุดท้ายก่อนเลือกตัวสุดท้ายก่อนนะคะก็คือ 4y กับ 4y อ่ะเขียนไว้ก่อน 4y คูณกับ 4y นะคะทีนี้ไปดูพจน์หลังนะคะก็คือคูณกันอะไรนะที่คูณกันได้ 1 แต่ว่าพวกเราไปเช็คตรงกลางด้วยนะคะจะเห็นว่าตรงกลางมันเป็นลบแปลว่า อันนี้ต้องเป็นจำนวนที่เหมือนกันใช่ไหมคูณกันได้บวกตรงนี้ก็ครูก็เลือกใช้เป็นลบ1กับลบ1นะคะถ้า1กับ1มันจะบวกกันตรงนี้มันจะได้เป็นบวกแต่ถ้าลบกับลบมันจะรวมกันแล้วมันจะได้ลบเนาะ ก็ใช้เลยก็เป็นลบ1กับลบ1ทีนี้เราก็มาเช็คดูว่าอ่ะเช็คพจน์กลางดูเนาะนี่ให้มันได้เป็นลบ 8y ก็ลองโยงดูใกล้คูณใกล้ลบ1คูณกับ 4y ก็เป็น ลบ 4y ส่วน 4y คูณกับลบ1ก็เป็นลบ 4y แล้วจะเห็นว่าลบ 4y นะคะไปบวกกับลบ 4y นะคะเท่ากับลบ 8y พอดีเลยนี่ดังนั้นตรงนี้เราก็ใช้ได้เลยค่ะสำหรับข้อที่ 13 นะคะก็ตอบได้เลยเนาะ โอเคค่ะต่อไปไปดูข้อที่ 14 ค่ะตรงนี้คุณครูขอลบก่อนนะคะ ไปดูข้อที่ 14 เลย ข้อที่ 14 นะคะก็ใส่วงเล็บไว้เลย2วงแบบนี้ ทีนี้ไปเช็คพจน์หน้าก่อนเลยว่า อะไรนะคะที่คูณกันได้ 15x กำลัง2นะคะก็มีหลายตัวเริ่มตั้งแต่ x นะคะคูณกับ 15x หรือ 3x นะคะคูณกับ 5x ก็เลือกใช้ดูนะคะว่าเราจะใช้ตัวไหนครูเลือกใช้ตัวสุดท้ายเหมือนเดิมนะคะนั่นก็คือ 3x คูณกับ 5x อ่ะแล้วก็ขอลบก่อนนะคะทีนี้นะคะไปดู พจน์หลังนะคะก็คือลบ7นะคะคูณกันได้จำนวนลบนะคะติดลบนะคะก็มี1กับลบ7มีแค่คู่เดียวหรือลบ1กับ7นะคะก็เลือกใช้นะคะว่าเราจะใช้อันไหนครูขอใช้เป็นบวก1กับลบ7ก่อนนะคะก็เช็คพจน์กลางดู1คูณกับ 5x ก็ได้เป็น 5x นะคะ 3x คูณกับลบ7ก็ได้เป็นลบ 21x นะคะรวมกันนะคะรวมกันก็ยังไม่ได้ 8x นะคะทีนี้ไปดูตัวอื่นนะคะไปดูตัวอื่นถ้าเราลองเช็คดูตัวอื่นลองเช็คดูตัวอื่นนะ เอาเป็น อันนี้เป็น ลบ7มาอยู่ตรงนี้ ส่วนนี้เป็นบวก1ดู อันนี้เป็นลบ35โอไม่ได้แล้ว แปลว่าอันนี้น่าจะเปลี่ยนพจน์หน้าใช้ 3x กับ 5x ไม่ได้ ลองใช้เป็น x กับ 15x มันมี ตัวเลือกแรกก็คือ x กับ 15x เนาะ นี่ ลองใช้ตัวเลือกแรกดูนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมตรงนี้มีแค่กรณีเดียวก็คือลบ1กับ7หรือ1กับลบ7นะคะ ครูขอใช้ตรงนี้รวมกันได้เป็นบวกเนาะ ตรงนี้แปลว่าอันนี้คูณกับอันนี้ต้องเป็นพจน์ที่เยอะกว่า เอาเป็น อันนี้เป็นบวก1นะคะ บวก1อันนี้เป็นลบ7แล้วกัน อ่ะ ลองดู อันนี้คูณกันนะคะ1กับ 15x ก็เป็น 15x ส่วน x คูณกับลบ7ตรงนี้ก็เป็นลบ 7x ค่ะ แล้วก็พิจารณาว่า 15x นะคะ ไปบวกกับลบ 7x ก็เท่ากับ 8x ใช้ได้นะคะ ก็ถูกต้องเลยนะคะ พจน์กลางนะคะ รวมกันได้ลบ 8x ก็ใกล้กับใกล้คูณกัน แล้วก็ไกลกับไกลคูณกัน แล้วมารวมกันได้ 8x พอดีเลยเนาะ ต่อไปนะคะ ไปดูข้อที่ 15 ค่ะ ข้อ 15 นะคะ ถ้าเราลองวิเคราะห์ก่อนก็จะเห็นว่านี่ 7 49 84 นะคะ มันมีตัวร่วมนะคะ มันมีตัวร่วม ตัวที่หาร 3 ตัวนี้ได้ลงตัวนั่นก็คือเลข 7 เราดึงเลข 7 ออกมาเลยค่ะ แล้วก็ปิดไว้ ทีนี้ไปดูพจน์แรกมันคือ 7a กำลัง2ถูกดึงออกไปแล้ว 7 ก็เหลือ a กำลัง2ค่ะ ต่อไปบวกกับ พจน์ที่ 2 ถูกดึงออกไปแล้ว 7 นะคะ7คูณ7เป็น 49 ก็เหลือ 7a นะคะ ต่อไปพจน์ที่ 3 ก็คือ 84 นะคะ ถูกดึงออกไปแล้ว 7 ก็เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 12 นะคะ ก็บวก 12 ลองตั้งหารนะคะ ก็ 84 หารกับเท่าไหร่คะ หาร 7 ก็ 7 1 เป็น 7 7 1 เป็น 7 นะคะ ทด 1 7 2 14 ก็ได้เป็น 12 นะ ทีนี้ ก็มาแยกตัวประกอบตัวนี้วงเล็บนี้นะคะ มันก็จะง่ายขึ้นนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรา ดึงตัวร่วมออกมาได้ ก็ปิดไว้ อันนี้ก็ a a ใส่ a ไว้เลย ทีนี้ ก็ดูว่านะคะ อะไรที่คูณกันได้ 12 แล้วก็บวกกันได้ 7 ก็มี บวก 3 กับบวก 4 นั่นเอง ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบได้เลยค่ะ เนาะสำหรับข้อที่ 15 ค่ะ ต่อไปก็ไปดูที่เหลือได้เลยนะคะ